เริ่มต้นกันที่ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่บิ๊กแมตช์แมนยูที่เฉือนเอาชนะสเปอร์ไปเมื่อวานที่ผ่านมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหลังเกมการแข่งขันโชเซ่ มูรินโญ่นะครับผู้จัดการทีมเปิดเผยอาการบาดเจ็บของเฮริก มคิตาร์ยานนะครับว่าไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่อาจพักเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นครับ วันหลงเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมานัดที่ สิบห้า ของฤดูกาลนะครับแมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเฉือนเอาชนะสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่าเฮริก มคิตาร์ยานครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทีมน่าจะต้องพักหนึ่งสัปดาห์หลังมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าโดยมคิตาร์ยานครับเป็นคนทำประตูเดียวให้กับแมนยูเอาชนะสเปอร์ไปนาทีที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นการปลดล็อกเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเจ้าตัวด้วยครับสุดท้ายอยู่ในสนามไม่ครบ เก้าสิบ นาทีครับหลังจากที่จังหวะที่มคิตาร์ยานกระชากบอลไปทางฝั่งขวาและโดนแดนนี่โรสเข้ามาสกัดบอลได้รับอาการบาดเจ็บต้องถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ แปดสิบห้า ซึ่งตอนแรกมูรินโญ่ก็กังวลเหมือนกันครับว่าอาการบาดเจ็บของมคิตาร์ยานจะร้ายแรงแต่โชคดีเหลือเกินครับที่ไม่เป็นอย่างนั้นหรือถ้าเลวร้ายที่สุดเนี่ยมูรินโญ่ก็บอกว่าอาจจะต้องพักเพียงแค่สองสัปดาห์นอกจากนี้ครับมูรินโญ่ยังชื่นชมนักเตะชาวอาร์เมเนียด้วยว่าบอกเป็นทุกทุกอย่างเลยนะครับที่มูรินโญ่ต้องการในเกมรุกและยังมีส่วนร่วมในเกมรับที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยซึ่งคาดการณ์ว่ามคิตาร์ยานครับจะหายทันในศึก Boxing Day อย่างแน่นอน เกมนัดต่อไปของแมนยูนะครับจะบุกไปเจอกับคริสตัลพาเลซในสุดสัปดาห์นี้ ถือเป็นชัยชนะที่ปลดล็อกได้สำเร็จนะครับหลังจากก่อนหน้านี้สามนัดที่ผ่านมาแมนยูเสมอด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งสามเกมเลยนะครับ